สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาติดตั้งโปรแกรม Visual Studio กันนะคะ ขออธิบายโปรแกรม Visual Studio นิดนึงนะคะ โปรแกรม Visual Studio นะคะ ก็สัญลักษณ์จะเป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วก็ลักษณะเหมือน Infinity แบบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง application ที่สามารถนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือพัฒนาโปรแกรมระบบได้ ตั้งแต่ทำในส่วนของหน้า ยู ไอ หรือจะเป็นในส่วนของการเขียนโค้ดข้างในทั้งภาษา C Sharp ภาษา asp หรือภาษาอื่นๆอีก แต่ที่นิยมกันก็จะใช้ในการเขียนของภาษา C Sharp หรือ Visual Basic ทีนี้ Visual Studio เนี่ยก็มีมาหลากหลายเวอร์ชันมาก เวลาที่อ้างถึงเนี่ยเขาก็จะอ้างถึงด้วย Visual Studio เวอร์ชันปีไหน อย่างเช่นปัจจุบัน Visual Studio สองพันยี่สิบสอง Visual Studio สองพันสิบเก้า หรือ Visual Studio สองพันยี่สิบห้า เราก็เลือกเวอร์ชันที่เหมาะสมกับโปรเจกต์และงานของเรา ซึ่งในแต่ละตัวในแต่ละโปรเจกต์ก็จะมีความแตกต่างกันอีกในส่วนของแพลตฟอร์ม framework ของ Microsoft ที่ใช้กับตัวโปรแกรม Visual Studio อย่างเช่น ถ้าเป็นตัว Framework .NET แล้วก็เป็น .NET Core อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นของ Framework ที่แตกต่างกันที่เราจะต้องเลือกใช้ภายในโปรแกรมอีกทีหนึ่ง ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูในรายละเอียดนะคะ แต่เวอร์ชันที่จะสอนในวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกัน อันดับแรกให้เรามาที่ Google ก่อนเลย แล้วก็ search นะคะ Visual Studio ก็จะมีขึ้นมาตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง หรืออะไรไม่เป็นไร เราพิมพ์แค่ Visual Studio เสร็จแล้วเราจะเห็นเว็บที่ขึ้นมาก็คือ visual studio dot microsoft dot com ก็ให้เราคลิกเข้าไป คลิกเข้ามาแล้วนะคะ หรือเข้ามาที่ ยู อาร์ แอล นี้ก็ได้ visual studio dot microsoft dot com นะคะ ให้เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ดาวน์โหลด ในหน้านี้ของ Visual Studio ของ Microsoft เนี่ย เขาก็จะขึ้นเวอร์ชันมาให้ที่เป็นเวอร์ชันกำลังใช้อยู่ณ ปัจจุบันที่เขาแนะนำมาให้เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็น Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เขาก็มีมาให้แบบนี้แล้วก็บอกว่ามีคำอธิบายนะคะ ว่ามีตั้งแต่เป็นในส่วนของ ไอ ดี อี ของ .NET แล้วก็ C plus plus Developer นะคะ ก็คือเขียนภาษา C plus plus ได้ แล้วก็ on Windows แล้วก็รวมทั้ง Build Web Cloud Desktop Mobile App Service แล้วก็รวมถึงเกมต่างๆ ก็ใช้โปรแกรม Visual Studio สอ องพันยี่สิบสอง ได้ ทีนี้เวลาที่เราจะดาวน์โหลด เขาก็จะมีมาให้ สาม ตัว เป็นแบบ Community Professional แล้วก็แบบ Enterprise นะคะ ในแต่ละเวอร์ชันแบบนี้แตกต่างกันนะคะ เวอร์ชันที่เราจะใช้แล้วก็ฟรีด้วยก็คือเวอร์ชันแบบ Community ส่วน สอง เวอร์ชันนี้นะคะ Professional กับ Enterprise นี้เราจะต้องจ่ายเงิน แต่ก็มีเป็นแบบทดลองใช้ก็ถ้าเป็นบริษัทหรือองค์กรที่เขาเขียนโปรแกรมโดยตรงนะคะ เขามีงบในการจ่ายเขาก็จะมาจ่ายตรงนี้ สอง ตัวนี้ หรือใครมีงบในการจ่ายก็เลือกดาวน์โหลด สอง ตัวนี้ได้เลย แต่วันนี้จะเลือกเป็นแบบ Community ก็คือใช้ในฟรี ก็ให้เราคลิกไป เมื่อคลิกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการดาวน์โหลดได้เป็น Visual Studio Setup ตัวนี้ ก็ให้เราจะเปิดเข้าไปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเลยเพื่อติดตั้ง เสร็จแล้วก็คลิกที่ Continue นะคะ ก็จะทำการติดตั้ง ในการติดตั้ง Visual Studio นี้นะคะ ก่อนที่จะติดตั้งแอปเนี่ย เขาก็จะติดตั้ง Visual Studio Installer ให้เราก่อน ก็คือเป็น Visual Studio Installer ที่ใช้ในการติดตั้ง Visual Studio ในแต่ละเวอร์ชันอีกทีหนึ่ง เมื่อมาถึงหน้านี้เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะเลือกการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีก อย่างเช่น asp dot net and Web Development ก็เลือกไป หรือจะเลือกเป็น Azure Development ไหม ถ้าเราต้องการก็เลือกไป Node.js ถ้าเราต้องการ Python ก็ติ๊กไป แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้เขียน Python เนาะ เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่เอา ตรงนี้เราสามารถมาทำเพิ่มเติมได้นะคะ ก็เลือกเอาเป็น .net เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้มาดูตรงนี้นะคะว่าสเปคเครื่องเนี่ยเราพอไหมแล้วต้องใช้ทั้งหมดหน่วยความจำในการติดตั้งเนี่ยเท่าไหร่อย่างตอนนี้ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง แล้วค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่ แล้วก็เลื่อนลงมาตัวนี้กลุ่มของเกม แล้วก็เรื่องของ Data Data Science Analysis อันนี้จะอยู่ใน Python ถ้าเราใช้เราก็ติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ หรือ Office SharePoint อะไรแบบนี้นะคะ Visual Studio Extension ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้า จิกก็ลองประเมินดู แล้วก็ตรงนี้คือสามารถเปลี่ยนที่เก็บไฟล์ได้นะคะ ตรงนี้เราเรามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เวลาคลิก ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็กด next ไปนะคะ ตรงนี้คือรายละเอียด ภาษาที่จะใช้ในการเขียน ตรงนี้ก็คือ .net ที่เราต้องการจะใช้ต้องการจะให้มี .net อะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราเลือกโปรแกรมพวกนี้เขาก็จะขึ้นมาให้ พวกนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ภายหลัง ก่อนจะกดเลือก install เขาก็มีให้เราเลือกอีกว่าจะ install while downloading หรือจะดาวน์โหลดทั้งหมดแล้วค่อยมา install หรือจะ install ไปดาวน์โหลดไปก็เลือกตัวนี้ ก็ให้ดูที่อินเทอร์เน็ตของเรามีความไวและความแรงที่จะดาวน์โหลดไป install ไปหรือไม่ หรือจะใช้วิธีดาวน์โหลดทีเดียวค่อยมาติดตั้งก็ได้ ก็ลองประเมินดู ตรงนี้ขอเลือกเป็นแบบ install ไปด้วยพร้อมกับดาวน์โหลดไป เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะคะ ตัว Visual Studio Installer เนี่ยก็จะทำการ install ตรงนี้ ในช่วงที่ install ตรงนี้อยากอธิบายเรื่อง Visual Studio Installer นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกครั้งที่เราจะทำการ install เนี่ยในเวอร์ชันอื่น อย่างเช่น Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เราอยากจะ install สองพันยี่สิบห้า หรือ install สองพันสิบเก้า เวอร์ชันเก่าก็ได้นะคะ ก็จะมาเปิดอยู่ที่ Visual Studio Installer และ Visual Studio Installer นี้ก็ยังมีประโยชน์ของการอัปเดต Visual Studio ในเวอร์ชันที่เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้ว ตรงนี้เราก็รอเมื่อมาดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ในส่วนของการดาวน์โหลดอะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนของ install เนี่ยยังไม่เสร็จ ก็คือแถบด้านล่างจะเป็นการเห็นความคืบหน้าของการติดตั้งว่าติดตั้งใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้นะคะ อ่า ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เมื่อดาวน์โหลดแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเปิดโปรแกรม Visual Studio มาให้เราอัตโนมัติเลย หน้านี้นะคะก็จะให้เราทำการล็อกอินเข้าตัว application ของ Visual Studio เราจะทำการล็อกอินนะคะด้วยการสร้าง Account ใหม่ก็ได้ หรือจะล็อกอินด้วยของ Microsoft ก็ได้ หรือจะล็อกอินด้วย GitHub ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอเลือกเป็น Sign in with Microsoft นะคะก็จะมีการถามว่าเราต้องการที่จะเปิดให้มี เอ ไอ เนี่ย เราก็สามารถ sign up for Copilot free ก็คือ Microsoft เนี่ย เขาก็จะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ช่วยในการเขียนโค้ด ก็คือ Copilot เราก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปเลย เพราะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมของเรานะคะ แล้วก็มีการล็อกอินผ่าน GitHub ด้วย แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยตรงนี้จะเป็น Authentication นะคะ กับแอป Authentication ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบโปรแกรมกันเลยหลังจากติดตั้งกันแล้วนะคะ จะเห็นตรงนี้ขึ้นมาแล้ว Visual Studio สองพันยี่สิบสอง ก็คลิกเข้าไปเลย หน้าตาของ Visual Studio สองพันยี่สิบสอง นะคะ เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นงานที่เราทำไว้ล่าสุดโดยเรียงลำดับตั้งแต่วันที่นะคะ หรือตามเดือนหรือว่านานแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นด้วย เช่น Clone Repository นะคะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถลิงก์กับ GitHub ได้เพื่อทำการดึงนะคะ ดึงโค้ด ดึงโค้ดจาก GitHub เข้ามา แล้วเราก็สามารถที่จะ commit หรือว่า check in กลับเข้าไปได้ ก็จะมาเลือกที่ตัวนี้นะคะ หรือ Open a Project or Solution ก็คือเราจะเปิดโปรเจกต์เดิมนั่นเองนะคะ แล้วก็ Open a local folder ก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ไหน แล้วก็เริ่มต้นด้วยการสร้างโปรเจกต์ใหม่ หรือจะเป็นตัวอื่นๆก็ลองเลือกดู อย่างตัวนี้เดี๋ยวขอทดสอบการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก่อนง่ายๆเมื่อเราคลิกมาแล้วตรงนี้นะคะ เราเลือกอยู่ที่ภาษา C เขาก็จะขึ้นการเซตล่าสุดมาให้อยู่ที่ภาษา C แล้วตรงนี้ก็เลือกเป็นแบบแพลตฟอร์มไหนนะคะ แพลตฟอร์มมีทั้ง Android Azure iOS Linux อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลือกเป็นแบบ Windows แล้วก็ All Project ประเภทโปรเจกต์เป็นแบบไหน .NET Aspire นะคะ เอ พี ไอ Browser นะคะ Cloud Common Console Desktop Game อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีหลายตัวเลยนะคะ เราอาจจะมาเลือกตัวนี้ได้นะคะ รวมทั้งแบบเว็บแบบอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็เลื่อนลงมา สมมุติเราต้องการเป็น Windows Application เนี่ย เราก็หา Windows Form App เสร็จแล้วเรามาอ่านรายละเอียดนิดนึง A Project Template is for Create dot net Windows App ตัวนี้ หรือจะเป็น Windows Form dot net Framework ตัวนี้จะทำงานอยู่ภายใต้ dot net Framework แล้วก็มีทั้งเป็นแบบ ดับเบิลยู พี เอฟ รวมถึงตัวอื่นแต่เป็น ดับเบิลยู พี เอฟ ที่รันด้วยแพลตฟอร์ม dot net Framework แต่ถ้าไม่ใช่ dot net Framework ที่เป็นใหม่ก็จะเป็น dot net Core หรือ dot net Framework ไปแล้ว ก็ลองเลือกดูนะคะว่ามีหลายตัว ดังนั้นเราอาจจะเสิร์ชก็ได้ Windows Form มีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยตรงนี้มีเป็นแบบ Template Create dot net ตัวนี้เป็นของ dot net Framework นะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำเป็นแบบ Service แล้วก็เป็นแบบ Form Control นะคะ Windows Form Class Library Console App อ่ะเดี๋ยวเราเลือกไปที่เป็น dot net Framework นะคะ ก็เลือกตัวนี้ Windows Form App dot net Framework แล้วก็กด Next ไป แล้วก็ดูว่าเราจะใช้ชื่ออะไรโปรเจกต์นี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปเก็บที่ไหนนะคะ ที่ที่เก็บโปรเจกต์แล้วก็ Solution Name ชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็ทำงานภายใต้ Framework อะไร มีตั้งแต่ .NET สี่จุดหก นะคะ .NET สี่จุดเจ็ดจุดสอง แล้วก็ .NET Framework สี่จุดแปด นะคะ เราอาจจะเลือกตัวสูงสุดก่อนเลยก็ได้เป็น .NET Framework สี่จุดแปด แล้วก็กด Create นี่ก็คือเราเลือกเป็นแบบ Windows App นะคะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับการทำงาน เราสามารถกด Run ทดสอบดูได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆที่ยังไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เรา create project มาแล้วเนี่ย ในแต่ละหน้าของโปรแกรม Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีเครื่องมืออะไร มีหน้าส่วนไหนที่ต้องทำความรู้จัก วิธีปิดโปรแกรมก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปเลย กดกากบาทตัวนี้หรือไปที่เมนูไฟล์แล้วกด exit นะคะ จะเลือกวิธีไหนก็ได้ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ